ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เราได้รับโทรศัพท์แต่เช้าเลยครับ พอดีว่าพี่น้องชาวบ้านชุมชนบาลายครูเยาะอยู่ที่บ้านฉลุงกลางหมู่1ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแขกโทรมาบอกว่าตัวพ่อเฮ้องานบาลายครูเยาะที่จัดขึ้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทีมงานตัวพ่อช่วยไปทำข่าวให้นั้น ยอดทะลุล้านเลย ตัวเลขคร่าวๆ ตอนนี้ราวๆ 1.3 ล้าน และก็ขอขอบคุณมายังทีมงานตัวพ่อด้วยครับว่าขอบคุณมากที่ช่วยลงไปทำข่าวนอกจากคนจะมางานเยอะแล้วไอ้ที่ไม่ได้มาแต่ว่าโอนมาก็เยอะ 10 บาทมี 20 บาทมี100มีคนเดียว10,000ก็มีครับ งานจบพี่น้องบาลายครูยอบอกยิ้มเลยหายเหนื่อยเลย พร้อมกับฝากขอบคุณทุกท่านที่ไปช่วยงานนะครับ ไปช่วยเหลือทั้งที่บริจาคในงานหรือว่าโอนมาหรือว่าฝากมา คือพี่น้องบาลายครูยอนี่เขาเป็นชุมชนเล็กๆครับ ตั้งอยู่ที่บ้านฉลุงกลางมีอยู่ราวๆ100 กว่าครัวเรือน เขาบอกว่าถ้าพี่น้องไม่ช่วยกันบริจาคนี่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปซ่อมแซมอาคารบาลายหลังนี้ครับ ซึ่งเป็นที่ละหมาดและก็อาคารเรียนหลังนี้ซึ่งเป็นที่สอนศาสนาสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆ ยอดที่แจ้งมาล้านกว่าๆยังไม่นิ่ง ยังมีอีกครับที่กำลังรวบรวมกันอยู่ดีไม่ดีล้าน 4 ล้าน 5 หรือว่าเอาให้ทะลุ2 ล้านกันไปเลยครับ อัลฮัมดุลิลละครับ พี่น้องบาลายครูยอบอก หักทุนหักนั่นหักนี่ให้เหลือสักล้านหรือว่าเหลือสักเกือบเกือบ1 ล้านตามเป้าที่ตั้งไว้นะครับ พอครับพอทั้งซ่อมบาลายทั้งซ่อมอาคารเรียนทำเสร็จซ่อมเสร็จแน่นอนครับ ทีมงานตัวพ่อดีใจกับพี่น้องบาลายครูยอด้วยนะครับ เราชอบครับเรื่องชาวบ้านบอกมาได้เพ นอกจากข่าวนั่นข่าวนี่ข่าวนู่นแล้วครับ เรื่องของชาวบ้านข่าวชาวบ้านอะไรเนี่ยแหละครับ ที่ทีมงานตัวพ่อชอบและก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ชาวบ้านชอบเราด้วย แต่ว่าครับเรื่องงานบาลายครูยอนี่ยังไม่จบครับ มีหลายคนแอบน้อยใจเลยว่าตัวพ่อถ่ายแต่เคนภูมิภูมิพระเอกดัง คือแบบนี้ครับงานนี้อยู่ดีๆ เคนก็โผล่มาเที่ยวงานเฉยเลยครับ เคนนี่เขามาซื้อสวนอยู่แถวๆฉลุงนี่แหละครับ พอรู้ว่าชาวบ้านมีงานก็มาเที่ยวกรีดกันทั้งงานเลยครับ นี่ครับนี่ถ้าจ้างให้มานี่ค่าตัว 300,000 ยังไม่รู้นะครับว่าคิวว่างไหมนี่มาให้เดินดูฟรีๆเลยครับ โชคดีจริง ๆ ครับพี่น้องบาลายครูยอครับงานนี้อ่ะวันนี้ครับเพื่อไม่ให้น้องนกน้องนูดน้องจ้าเอกะเอียดน้องแอดพี่เลียมพี่เลียมพี่ย่าเหนียวไก่เสาดะเมียยักษ์ฝาโต๊ะนี้เมียกิบหลีสันชีบังมีนรอเขวนน้อยใจ เสียใจที่ไม่ได้ลงตัวพ่อเราเอาภาพเก็บตกมาให้ได้ดูทิ้งท้ายให้พี่น้องบาลายครูย่อหายเหนื่อยบายใจกันไปเลยครับ